สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูเอกก็จะมาเฉลยวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 16 นะคะลูก โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยคัดตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ บรรทัดแรกนะคะเขาจะกำหนดตัว A มาให้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำไปพร้อมๆกันกับครูเอเลยนะคะ เตรียมดินสอเลยนะคะลูก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ A ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว B นะคะ B พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ B พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ A B ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว C นะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก เดี๋ยวเรามาอ่านใหม่ A B C D ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว D นะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ D แล้วตัวอะไรคะ D แล้วก็ตัว E นะคะ ตัว E ตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะคะเดี๋ยวคุณครูเอจะพาอ่านนะคะ A B C D E ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว F นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก F ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว G นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาอ่านใหม่นะคะ A B C D E F G ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว H นะคะ นักเรียนเขียนเติมลงไปเลยนะคะลูก H นะคะพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะคะตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆตัว H ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว I นะคะ I พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ I พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก I ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว J นะคะ J พิมพ์ใหญ่ ตามมาด้วย J พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปค่ะตัวอะไรคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาอ่านใหม่นะคะ A B C D E F G H I J K ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว K นะคะเด็กๆเติมตัว K ลงไปเลยนะคะ K ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก ตัวต่อไปตัวอะไร K ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว L นะคะ เติมตัว L ลงไปเลยนะคะ เด็กๆทันไหมคะL นะคะ ตัวต่อไปตัว M นะคะ เติมตัว M นะคะ M ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว N นะคะ เติมตัว N ลงไปเลยนะคะลูก ตัวต่อไปตัวอะไรคะ เติมตัวอะไรลงไปดี ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว O นะคะ O พิมพ์ใหญ่ นะคะ แล้วก็ O พิมพ์เล็ก ตัวต่อไปตัวอะไรคะ O ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว P นะคะ P P พิมพ์ใหญ่ P พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ อาจจำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทบทวนใหม่นะคะ A B C D นะคะ E F G H I J K L M N O P Q นะคะ ตัวต่อไปคือตัว Q นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ Q ตัวต่อไปก็ต้องเป็นตัว R นะคะ R นะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ R S นะคะ ตัว S S snake งูนะคะ S นะคะ ตัวต่อไปอะไรคะเด็กๆ S นะคะ T นะคะ ตัวต่อไปเป็นตัว T นะคะ T ตัวต่อไปตัวอะไรคะ ตัว U นะคะ U ตัวต่อไปตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวต่อไปตัว V นะคะ ตัว V ตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆช่วยครูเอดูหน่อยนะคะลูกในเมื่อเราจำไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับไปทบทวนใหม่ค่ะ อ่านใหม่ค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W ตัวต่อไปคือตัว W นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว X นะคะ X เติมใส่ลงไปเลยนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ X Y นะคะ ตัวต่อไปเป็นตัว Y C นะคะ ตัวสุดท้ายคือ C นะคะ Z ซิบล่าม้าลายนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ เติมตัวอักษรครบทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอกก็จะพาอ่านนะคะ1รอบนะคะ ให้เด็กๆอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูเอกเลยนะคะลูก 1 2 3 A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบนะคะ นักเรียนก็ไปฝึกอ่านที่บ้านนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ฝึกเติมนะคะ ตัวอักษรนะคะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะลูก เรายังอยู่ในหน้าที่ 16 นะคะลูก เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพตามคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ เขากำหนดคำว่า school มาให้ ซึ่งแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าโรงเรียนนั่นเอง เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปโรงเรียนไปพร้อมๆกันนะคะลูก นักเรียนเตรียมดินสอเลยนะคะ คุณครูเอกจะวาดรูปหลังคาก่อนเลยนะคะ โรงเรียนของเด็กๆแต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกัน ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเอกก็จะมาวาดรูป เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ รูปเป็นไกด์ไลน์ให้นักเรียนดูนะคะ วาดช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ วาดหน้าต่างนะคะ วาดประตูนะคะ วาดหน้าต่าง เสร็จแล้วนะคะ วาดเสาธงนะคะ สูงๆเลยนะคะลูก วาดกอหญ้านะคะ นักเรียนอยากจะวาดรูปอะไรตกแต่งก็ได้นะคะลูก คุณครูเอกก็จะวาดรูปต้นไม้นะคะ วาดไปเลยนะคะลูก เมื่อนักเรียนวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอกต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ